แนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะ ในค่ำคืนประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 คุยกับโต๊ะพาคุณผู้ฟังไปลุยกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้เตรียมตัวไว้ให้พร้อม คุยกับโต๊ะจัดเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย 4 คู่สำหรับวันนี้ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างอาแจ็กซ์กับเบนฟิก้าตอนเวลาเที่ยงคืน 45 นาที คู่ 2 เป็นการพบกันระหว่างมาร์กเซยกับนิวคาสเซิลตอนเวลาตี 3 คู่ 3 เป็นการพบกันระหว่างโบโดกลิมกับยูเวนตุสตอนเวลาตี 3 คู่ 4 เป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปรากกับแอตเลติกบิลเบาตอนเวลาตี 3 เดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกคู่แรก ฟอร์มการเล่นระหว่างทีมอาแจ็กซ์กับเบนฟิก้า ด้านฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านอย่างอาแจ็กซ์ฟอร์มเละไม่เป็นท่า 5 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 และเป็นการแพ้ในบ้านตัวเองถึง 2 นัด ส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้า ฟอร์มตรงกันข้ามกับอาแจ็กซ์ 5 นัดหลัง ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 และเป็นการชนะนอกบ้านถึง 2 นัด ด้านผู้เล่นน่าจับตามองในนัดนี้ ทางฝั่งของอาแจ็กซ์คงหนีไม่พ้นศูนย์หน้าเบอร์ 25 อย่างวูดเวิร์กฮอส ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าคงหนีไม่พ้นศูนย์หน้าเบอร์ 14 อย่างวังเกลิส พาวิลิดิส ฟอร์มการเล่นระหว่างทีมโอลิมปิกมาร์กเซยกับนิวคาสเซิล ด้านฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์กเซย ฟอร์มดีน่าไว้ใจ 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เล่นบ้านตัวเอง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิล ฟอร์มนิวคาสเซิล 5 นัดหลัง ผีเข้าผีออก ชนะ 3 แพ้ 2 และยังไม่ชนะใครเลยจากการออกไปเยือน 2 นัด ด้านผู้เล่นน่าจับตามองในนัดนี้ ทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์กเซย คงหนีไม่พ้น ตำแหน่งริมเส้นกราบขวาเบอร์ 10 อย่างมาสอนกรีนวูด และผู้เล่นหน้าเก่ายังเก๋าอยู่อย่างปีแอร์เอเมริกอัลบาเมยัง ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลคงหนีไม่พ้น ผู้เล่นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากทั้งในการเล่นให้กับทีมชาติและสโมสร ศูนย์หน้าตัวสูงเบอร์ 27 อย่างนิกโวเทมเมด และกองกลาง 3 คนที่ตอนนี้นิวคาสเซิลขาดไม่ได้บรูโน่ กูมาเรส ซานโดร โตนาลิ และโจเอล ลินตัน ฟอร์มการเล่นระหว่างทีมโบโดกิมกับยูเวนตุส ด้านฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านอย่างโบโดกริม ฟอร์มไม่ได้แย่ 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 เป็นการชนะติดต่อกันมาถึง 2 นัดติด ส่วนทีมเยือนอย่างยูเวนตุส 5 นัดหลัง ฟอร์มดีไม่มีตก ชนะ 2 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครเลยใน 5 นัดหลังที่ผ่านมา ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ด้านผู้เล่นน่าจับตามองในนัดนี้ ทางฝั่งของโบโดกลิม คงหนีไม่พ้นตำแหน่งศูนย์หน้าทั้ง 3 คนอย่างเจมส์เพเทอร์ ฮอเก้ แคสเปอร์ วอร์สฮอก และโซนเดอร์ อาคูแลน ที่ร่วมกันล่าตาข่ายให้กับโบโดกลิม ส่วนทางฝั่งของยูเวนตุส คงหนีไม่พ้นผู้เล่นด้านเกมรับ ที่ทำให้ยูเวนตุสไม่แพ้ใครมาถึง 5 นัดติดอย่างพีแอร์คาลูลู เฟเดริโก กัตติ เทิร์นคูปเมเนอร์ส เคเฟรน ทูรามเลียน และมานูเอล โลคาเตลลี่ ฟอร์มการเล่นระหว่างทีมสลาเวียปรากกับแอตเลติกบิลเบา ด้านฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปราก ฟอร์มดีไม่มีตก ชนะ 4 แพ้ 1 สะดุดแพ้ให้กับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล ส่วนทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบา 5 นัดหลัง ฟอร์มไม่ได้เรื่อง ชนะ 1 แพ้ไป 4 ดูท่าแล้วคืนนี้น่าจะไม่รอดไปได้ ด้านผู้เล่นน่าจับตามองในนัดนี้ ทางฝั่งของสลาเวียปรากคงหนีไม่พ้นตำแหน่งริมเส้นเบอร์ 12 อย่างยูซูฟา เอ็มบดยีที่กดสกอร์ให้กับทีมไปแล้วถึง 2 ลูกจากการลงสนาม 4 นัด ส่วนทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาคงหนีไม่พ้นผู้เล่นด้านเกมรุกอย่างนิโควิลเลียม ที่คอยลากบอลจากริมเส้นไปยังหน้าประตู และคอยแอสซิสต์ให้กับโกกากูรุเซตาคนล่าสกอร์ให้กับแอตเลติกบิลเบาซึ่งกดไปแล้ว 3 ลูกจาก 3 นัด ก็มาถึงกันตอนนี้แล้วนะครับสำหรับแนวทางคุยกับโต๊ะในค่ำคืนวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ก็สำหรับ 4 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ คุยกับโต๊ะขอแนะนำเป็นตามนี้เลยนะครับ คู่แรกแนะนำเป็นบอลต่ออย่างเบนฟิก้าที่ต่ออาแจกอยู่ครึ่งลูก คู่ที่ 2 แนะนำเป็นทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลที่แฮนดิแคปเสมอ คู่ที่ 3 แนะนำเป็นทีมเยือนอย่างยูเวนตุสที่ต่อโบโดกลิมอยู่ปปและคู่สุดท้ายแนะนำเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปรากที่เป็นรองแอตเลติกบิลเบาอยู่ปปก็สำหรับวันนี้คุยกับโต๊ะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ